อ่ะ สวัสดีแหละกับทักทายพี่น้องครับ อ่ะสวัสดียามค่ำคืนครับ สวัสดียาม ดึกๆนะครับ ขณะนี้เวลาตี 1กว่านะครับ เป็นก็ประมาณวันนี้ก็ ข้ามคืนแล้วนะครับตี 1แล้วครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ 29 กันยานะครับเนาะ29 กันยา อ่ะ ตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ที่ถามมา คอมเมนต์ในช่อง YouTube เนี่ยนะครับ ช่อง YouTube ถามว่า ให้ถ่ายนะครับ ขอให้ถ่าย คันกำแพงเพชรนะครับรถเกี่ยวข้าวของลูกค้านะครับรถลูกค้าทางจังหวัดกำแพงเพชร อ่ะนี่แหละครับลูกของลูกทางกำแพงเพชรครับ กำลังลุ้มกันเลยครับ พามาเบิ่งครับพี่น้อง พามาชมนะครับ ช่างนะครับกำลังพ่นสีนะครับเนาะ3 รุม 1นะครับ3 รุม 1 3 คน3สีนะครับ พ่นคนละสีเลยนะครับ3 รุม 1นะครับ ช่างกำลัง ทำการพ่นสีนะครับ ตัวนี้ท้ายเครื่องสีชมพูนะครับท้ายเครื่องสีชมพูโครงสีฟ้านะครับ ฟ้าก็มีลูกเล่นตัดเหลืองนะครับ เหลืองเลมอน ตอนนี้สีกำลังฟุ้งนะครับฟุ้งกระจายเลยนะครับ นี่ครับ1 2นะครับกำลังพ่นฝั่งนี้อีก1คนนะครับ สำหรับช่างนะครับ ช่างชนนะครับกำลังพ่นสีเหลือง เหลืองเลมอนนะครับ จะเอาเสร็จเลยไหมครับ ถ้าพ่นเสร็จนะครับพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะได้ประกอบอะไรนะครับ ก็คือ ชุดนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณ 80% แล้วนะครับ ก็เหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ 80% 90% แล้วครับ ไอ้นี่คือโล่งๆก็คือแบบ ทำการถอดลงนะครับเนาะถอดลงเพื่อจะทำสีนะครับ พวกปั๊มพวกอะไรก็ยกลงนะครับ นี่ช่างสองคนนะครับ ช่างเต้ยกับช่างช้างนะครับกำลังพ่นอยู่ ให้ช่างตั้นนะครับ ช่วยแปะสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้พ่นแต่ว่าพ่นรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วครับพ่นรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้ลงสีจริงนะครับ ก็จะมีเคลือบอีกหน่อย ลงๆก็คือ ถอดอะไรนะครับ เพื่อทำการ ทำสี นะครับ แต่ว่าชุดปากก็เก็บสีมาแล้วนะครับ เก็บสีมาบ้างแล้ว เก็บมาเนี่ยแล้วครับ มันก็ เหลือแค่ชุดตู้นะครับ กับช่วงล่าง นะครับ อันนี้ก็ฟ้านะครับ ฟ้าชมพู แล้วก็ ตัดเหลืองเลมอนหน่อยนะครับ ตอนนี้ช่างช้างกำลังลุยงานนะครับ ช่างเต้ย ช่างชน แล้วก็บอตันอีกคนนึงครับ 4 คนลุ่มนะครับ กะ เสียว่า3 รุม 1ก็คือ คนที่พ่นสีนะครับเนาะ3 รุม 1นะครับ กา3ใบ รถ1คันนะครับพ่นพร้อมกัน กำลังแบบ นัวเนียเลย นะครับ ก็มี ปั๊มนะครับ อันนี้ปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหม่นะครับ เบอร์ 23อันนี้เป็นชุดเพลาลอยปั๊มนะครับ อันนี้ก็ เพลาลอยตู้ แล้วก็ชุดตะแกรงนะครับ ชุดปั่นหน้าตะแกรง ก็เดี๋ยว ทำการ ไล่เก็บอยู่นะครับ กำลังอัดกันอยู่เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ อีกบ่ โดนนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะเห็นสีสันนะครับ ไอ้นี่สีมันต้องเคลือบอีกนะครับ ถ้าเคลือบอีกจะเงามากเลย นะครับ มันจะมีสีเคลือบอีกทีนึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามื้อนี้จะได้เคลือบบ่ ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ กำลังลุมมาเลยนะครับเนี่ย ข้างบนนะครับ ข้างล่างแล้วก็ใต้ท้องนะครับ ก็ วันไอ้นัดส่งนะครับ มีนัดส่งวันที่6นะครับ ก็สูสีนะครับ นัดส่งวันที่6ตุลานะครับ ถ้าไม่เสร็จก็ใกล้เคียงนะครับ ก็แต่ผมว่าน่าจะเสร็จนะ เพราะว่า เหลือบ่หลายนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะทัน เพราะว่ามันเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ประกอบนะครับ ถ้าเอาสายพานมาก็ยัดประกอบ นะครับใส่สายพาน แล้วก็เดินสายน้ำมันนะครับ ก็มีเหลือข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับข้างหลังก็เหลือ มีถังไฮดรอลิกนะครับกรองอากาศ แล้วก็ตูดนะครับ ตูดไฟตรงไฟท้ายนะครับ แต่มีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือเดี๋ยวขึ้นทีเดียว นะครับ คันนี้ของ ลูกค้าทางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็มีที่เสร็จแล้วข้างนอกอีกหนึ่งใบนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตอนนี้ก็ กองกันอยู่ 5-6 ใบนะครับ วันนี้ก็ เห็นลูกค้ามาจองนะครับ จองรถเมื่อเช้านะครับ ตอนเช้านะครับ มา2เจ้านะครับแต่ว่าเป็นคิวของปีหน้านะครับไม่ใช่ปีนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้ คิวเต็มแล้วนะครับ ก็ เต็มนานแล้วล่ะ ก็กำลังทำการ อัดให้ลูกค้าอยู่ครับกำลังเร่งทุกใบนะครับ ตอนนี้ก็เร่งทุกใบ ตอนนี้ช่างชนกำลังไล่นะครับไล่ระบบอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว จะพามาชมอีกที่นะครับ เดี๋ยว หยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะพามาชมอีกที ตอนที่เป็นสีสันแล้วนะครับ รอชมนะครับรอชมเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่พ่นเสร็จนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่คลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็อาจจะเป็นคลิปต่อที่ถัดไปนะครับ เป็น EP ถัดไป นะครับ เป็นคลิปถัดไปถ้าไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาชมอีกทีครับ ติดตามชมอีกทีนึง มารับชมกันต่อครับ มารับชมกันต่อนะครับมารับชมงานสีครับ รับชมงานสีกันต่อนะครับ พอพ่นสีออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับพ่นแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็โครงตู้สีฟ้านะครับ แท่นเครื่องสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนนะครับ ช่วงล่างสีเขียว แท่นเครื่องสีชมพูนะครับ แท่นปั๊มสีเขียวพูดผิดนะครับ แท่น ก็จะประมาณนี้นะครับ สเตอร์นะครับ ก็3สีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงเลกเกอร์นะครับ ยังบ่ทันได้ลงเลกเกอร์นะครับเนาะ สีก็จะแบบออกทึบๆนิดนึงนะครับ เป็นกระกล่องน้ำแดงกลางคืนนะครับ แสงไฟล้อน้ำเหลืองนะครับ งานโดยรวมงานสีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับสำหรับสีก็ เดี๋ยวจะมาถ่าย รีวิวตอนพ่นเลกเกอร์เสร็จอีกหนึ่งคลิปนะครับ ไม่งั้นก็ตอน ประกอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลกเกอร์ยังไม่ได้พ่นนะครับ สีก็ออกจะทึบๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าสดอยู่นะครับ มองไกลๆเนี่ย ก็ สีก็ออกสดนะครับ อันนี้ปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหม่ก็ แต้มสีหัวน็อตนี่นะเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ แถบปากที่พ่นเลกเกอร์ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีความเงานะครับ แต่ว่า กลางคืน กล่องผมมันบ่ค่อยปานไหนนะครับ เนี่ยก็จะเห็นแบบ มีเงาเงาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป อันนี้อีกหน่อยนะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เวลาดึกๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ได้เตรียมส่งนะครับ ขาดแค่หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำหม้อออย แล้วก็ตู้แอร์นะครับ ของทีมงาน นะครับ ทีมงานของวัยรุ่นศรีสะเกษนะครับ ทีมงานที่ผมขับอยู่นะครับเนาะ รถของพี่ซ้ายนะครับรถของลุง ท่านรองนะครับท่านรอง นายกนะครับ ลูกชายเพิ่นพี่ชายเพิ่นดูแลอยู่นะครับเนาะ ก็มีรออยู่อีกหนึ่งใบนะครับข้างนอก สำหรับอะไรก็พ่นนะครับ พ่นมาแล้วนะครับ ก็จะมี ก็เล่นสีนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ มันยังไม่ค่อยเงานะครับ มันยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ ผมว่าแต่ถ่ายยามเช้านี่ ตอนกลางวันจะสวยมากนะครับ สีจะสดนะครับ ถ้าลงแลกเกอร์ไปนี่ โอ้ แจ่มเลยนะครับ แจ่มแจ๋วเลย จานตอม่อสีเหลืองนะครับ นี่เป็นสีเหลืองนี่เหลืองเลมอนนะครับ เหลืองเลมอน แท่นเครื่องสีเขียวอ่อนนะครับ ก็จะเป็นรสขนมหวานสักนิดนึงนะครับ ก็เล่นสีนะครับ นิดหน่อยนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้รอติดตามครับ รอติดตามชมครับพี่น้อง
คนละสีเลยวะ
รอติดตามชม ติดตามชม ติดตามชมนะครับ รอติดตามชมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะ ช่างกำลังนะ ยังบ่ทันเลิกงานนะครับเนาะ กำลังนอนพ่นอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เลิกนะครับ ประมาณตี 3 จะตี 3 ครึ่งแล้วนะครับ ก็เร่งทุกคันนะครับ สำหรับตู้รถเกี่ยวทุกใบ ก็พยายามอัดเต็มที่นะครับ ก็บางทีอาจจะมีบางอย่างที่ล่าช้านะครับ ก็คืออะไรขาดตลาดก็จะติดขัดนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเร่งเต็มที่นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จะมาอัปเดตอีกรอบสองรอบนะครับ ก็ทำไปเรื่อยก็ว่าอ่ะ รถคันนี้ทำถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ รับชมนะครับ อัปเดตให้รับชม เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามครับ ก็สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ขวัญใจวัยรุ่น งานไม่ทำบีบแต่แต่ลั่นทุ่งบ่าวก๊อตศรีสะเกษนี้เอง
Shorty, baby girl, all my girls, all my girls. Thunderfall say, well, come on the way the time. Hold on for the big thing when you come. I got the.